ถ้าเราจะเข้าใจอะไรในปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องย้อนกลับไปสักพันปี อดีตพื้นที่ป่ามันไม่มีเส้นแบ่งคือความเชื่อมโยงของธรรมชาติมันจะอยู่ที่ธรรมชาติว่าจะเลือกที่จะไปทิศทางไหนซึ่งตอนนี้เราไม่เห็นแล้ว
พวกเราที่สถานทูตเนี่ยครับ มาอยู่ที่ศรีลังกา ก็รู้สึกว่าศรีลังกาเนี่ยมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา เรื่องหนึ่งที่เห็นว่าน่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องการที่ใช้พื้นที่ที่มันรกร้างว่างเปล่า ให้เป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์
ตอนเด็กๆเราฟังกันนะธรรมชาติฟื้นฟูเองได้ถ้าเราให้เวลากับมันซึ่ง จริงแต่มันอาจจะไม่ทัน หรือมันอาจจะใช้เวลานานเกินไปหรืออาจจะไม่ได้เลย ปัญหาคือบางทีคนไม่ได้เข้าใจ ระบบนิเวศเท่าไหร่เราคิดอยู่แค่สิ่งที่เราเห็นกับตาซึ่งต้องคิดเยอะเพราะเราต้องนึกถึงหลายเรื่องเพราะมันเป็นระบบทั้งหมดเลยเราแค่ไปเอาออกอย่างเดียวแล้วหวังว่ามันจะกลับมาบางทีมันไม่กลับอันนี้คือเหตุผลที่เรื่องของอดีตมันสำคัญเพราะนี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนที่จะวิเคราะห์ว่าต้องทำอะไรกับพื้นที่แล้วเราจะย้อนกลับไปให้สิ่งแวดล้อมธรรมชาติมันกลับมาได้อย่างไร
ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยศรีลังกาแน่นแฟ้นยืนยาวมาหลายศตวรรษโดยเฉพาะผ่านทางพุทธศาสนา แต่ที่น่าสนใจมีความหลากหลายและมีจุดเด่นเชื่อมโยงระหว่างสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของเขากับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ร่วมกัน
ที่น่าสนใจคือ Geoffrey Bawa Trust ก็คือมูลนิธิของ Geoffrey Bawa เขาก็ร่วมมือกับองค์กรที่มีผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยชื่อ WNPS
คือ Professor สัมพัฒน์เป็น Professor ที่มหาวิทยาลัยโคลัมโบที่เขามากับเราในวันนี้เนี่ยก็มาในฐานะที่เขาเป็นรองประธานขององค์กรที่ชื่อว่า WNPS โครงการที่เขาทำเนี่ยคือ Plant นะครับเป็นโครงการที่เอาพื้นที่ ของเอกชน ซึ่งปล่อยรกร้างว่างเปล่าเอามาทำให้เป็นพื้นที่รักษาพวกสัตว์ป่าแล้วก็ต้นไม้ป่าไว้แล้วก็วันนี้เขาก็จะพาเรา ไปที่ เกาะแห่งหนึ่งครับซึ่งเป็นเกาะของ Geoffrey Bawa ซึ่ง Geoffrey Bawa Trust ดูแลอยู่แล้วก็กำลังจะร่วมมือกับโครงการ Plant นะครับในแง่การเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่ที่เป็นป่าว่าจะจัดการอย่างถูกต้องถูกวิธียังไง
Where are we now?
We are just at Lunuganga.
There are flowers now.
There are flowers now. This is from the tree.
อันนี้คือเป็นทะเลสาบที่มันเป็นธรรมชาติใช่ป่ะหรือเขาทำขึ้นมาหรือ
อันนี้เป็นแม่น้ำครับชื่อถึงที่ท่านทูตเล่าว่าเป็น
อันนี้คือ
เป็นลูนูลูนูแปลว่าเกลือ
ชื่อ
ลูนูแปลว่าเกลือ
กังก้าแม่น้ำ
กังแปลว่ามันเป็นที่คล้ายๆกับแบบ แม่น้ำมาเจอกับทะเล
ใช่
ลูนูกังกา โอเค It's on the internet.
ระหว่างแบบจากลูนากังกานั่งเรือกันก่อนที่จะถึงเกาะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องที่เขาทำกับ Geoffrey Bawa คือ consulting คือมีสมัยหนึ่งที่เกาะเนี้ยเขาจะเอากวาง ชื่อ hog deer ซึ่งตอนนั้นน่ะมาเขาจะเรียกว่าเป็น endangered species เขาก็ไปช่วยมันเอามันมาไปอยู่บนเกาะมาที่น่าสนใจคือจากไม่กี่ตัวมันก็ขยายพันธุ์ซึ่งเขาบอกว่าเขาควบคุมไม่ได้เลยมันก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนิดหนึ่งเพราะว่ากวางก็ไปกิน เมล็ดพืชบางทีเขาปลูกอะไรเขาก็ต้องมาปลูกในพื้นที่ที่ห่างออกจากกวาง ตอนขึ้นไปบนเกาะมันรกนิดหนึ่งคือไม่มีการจัดพื้นที่เลยเพราะไม่มีคนขึ้นไปบนเกาะได้ใช่แบบ แต่ตอนนั้นน่ะเราคุยกันยาว คือเขาจะอธิบายว่าตรงนี้พื้นที่เคยเป็นป่าชายฝั่งซึ่งมันมีเวทแลนด์หมดเลยแต่ปัญหาคือตอนเริ่มเข้าสมัยใหม่คนจะปลูกเป็นต้นไม้ invasive 2 ชนิดแต่เขาบอกว่ามันอันตรายเพราะมันจะทำให้สายพันธุ์พืชท้องถิ่นอ่ะมันอยู่ไม่ไหวเป้าหมายของเขาคือเขาต้องฟื้นฟูระบบนิเวศที่อยู่ในพื้นที่บนเกาะ
Ma'am, this is Sonneratia. So this is because this soil is devoid of air because it's saturated with water. So the roots come out and breathe.
สุนราเทียคือมันเป็นป่าชายเลนขนาดใหญ่มากเลยสามารถที่จะเอาไม้อันนี้เอาไปสร้างเรือ เองเขาจะเรียกว่าเป็น mangrove timber หรือจะเอายางเอาไปซ่อมแซมเรือ นี่คือ 2-3 อย่างที่สามารถที่จะทำได้จาก สิ่งเหล่านี้
This one is invasive alien species. So it blocks the root systems of all other species and also cover the light, and it prevents all other species of trees to grow. So what they would do, or what we would do with WNPS together, is to remove, say, this plant, this patch of plants we'll remove. Right? By doing that, and we may or may not plant any specific plants, we let the seed bank consisted of natural trees to pick them to the seed bank to decide which to grow.
So
So by removing these
you give them a chance to
invasive, they give them the chance.
ธรรมชาติคนเราตอนเด็กๆเราฟังกันนะ ธรรมชาติฟื้นฟูเองได้ ถ้าเราให้เวลากับมัน ซึ่งคุณสัมผัสเองบอกว่าบางทีก็ไม่ได้นะ บางทีมัน damage จนเมล็ดพันธุ์อ่ะบางทีมันโตไม่ได้ในการที่จะให้มันขยายพันธุ์ เราอาจจะเติมผึ้งหรือผีเสื้อหรือจริงๆค้างคาวก็ทำได้มันเป็นการขยายพันธุ์ส่งต่อเรื่องของพอลเลนเรื่องของอะไรตรงอย่าง คือเราต้องช่วยมันหน่อยนึง
And then inside the forest, we want the deer is deteriorating the land as well. So the old trees are there, but young trees can't come in.
Right. Right.
So what we want to help the deer, to help the forest that it lives in, to help the river that sustain the island, because wetland is needed for the fish and the aquatic forms to breed.
Yeah. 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 Yeah.
At the same time, the landowner, because the landowner doesn't want to see a degraded real estate. So by that way, so we want every facet to be benefited.
อีกเรื่องหนึ่งที่ WNPS ทำคือเขารักษาเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้เขา เขาก็ทำงานร่วมมือกับพวกเกิดเอกชนทำงานร่วมมือกับชุมชน แต่วิธีการคือเขาจะซื้อพื้นที่เพื่อที่จะคล้ายๆกับอนุรักษ์พื้นที่นั้น
How many parks you said that? How many sites?
We have 33 now.
And so today, what's this area?
So this is owned by Plant. This is our own reserve.
So this is your own nature reserve.
Reserve, yes.
พาวีเขาก็พาเราเข้าไปในพื้นที่ที่เขาตั้งกล้อง เพื่อที่จะถ่ายว่ามันมีสัตว์อะไรเดินบ้าง ซึ่งมันเป็น wildlife corridor ตรงนี้
So you can see like logistical challenges and everything because it's so far away from the main access road. And this is a road that you can't take any other kind of vehicle also.
Initially, it was a 7-acre block. It was a proper forest and it was protected. And then we purchased that block. And then we realized there's this gem mining business is coming in and they are buying the adjoining lands. So what we did was we reached out to all the adjoining landowners and we bought the lands before that guy.
จาก7เอเกอร์7เอเกอร์ก็กลายเป็น 24 ภายใน 2 ปีนี้คือเยอะเหมือนกันนะเอ็นถามเขาบอกว่าทำไมถึงรีบถึงขนาดนั้น เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้สำคัญมากเนื่องจากนี่คือพื้นที่ที่มีช้างมีสัตว์ป่ามีสะพานเชื่อมธรรมชาติเป็น wildlife corridor เอ็นถ้าโดนตัดอ่ะสัตว์ไม่สามารถที่จะเดินทางจากจุดนี้ไปจนถึงจุดนี้ มันจะมีผลต่อระบบนิเวศทั้งหมดเลยเอ็นมันเกี่ยวอะไรกับเอกชนมันคือ พื้นระบบมันไม่เหมือนกับประเทศไทย คือพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นเจ้าของเอกชนหมด เองเขาต้องทำทุกอย่างทำได้เพื่อที่จะ protect พื้นที่มันเป็นการรักษาตัวสะพานเชื่อมนี้
So we have like boards like this displaying, you'll see. It basically says that this is like a conserved area and that people are not allowed to like, harm the animals or damage the trees or anything like that.
เราอยู่ในเขตอนุรักษ์ชื่อบูนุนเวลา ซึ่งอยู่ภายใต้องค์กร WNPS ซึ่งน่าทึ่งนะเขาทำงานกันแค่แบบในกลุ่มเขาอะแค่4คน แอกก็ถามเขาบอกว่าทำไมมันคนมันน้อยแบบนั้นน่ะถามเขาว่างบไม่พอบอกเขาบอกว่าไม่คือเขาคิดว่ามันสำคัญที่จะรักษาความเหมือนเป็น passion ของคนคือคนเราอะต้องมีความรักกับความศรัทธากับธรรมชาติ Okay, there's apparently at the where you put the camera, right? Can we see it?
Yeah. Yes. So we were thinking of actually doing a small demonstration.
Yeah. เขาได้งบที่เหมือนการสนับสนุนที่จะตั้งเหมือนเป็นกล้อง เขาจะตั้งที่สะพานที่เชื่อมป่า ซึ่งตอนคืนสัตว์มักจะตื่นและจะเริ่มเดินกัน และจะเริ่มข้ามสะพานนี้ มันน่าสนใจมากเลยเพราะเมื่อคืนนี้ดูไปไอ้เขาก็เก็บ footage เขานี่คือครั้งแรกที่เขาเห็นจากเดือนที่แล้ว
อืม
มีช้างเดินมาสองตัวคู่กันเป็นตัวผู้สองตัว ซึ่งเขาบอกว่ามักจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันแต่อันนี้คือบางทีอ่ะอาจจะเหงานะไอตอนนี้เขาก็จะพาไปดูว่าเขาตั้งตรงไหนเอ็นจะดูว่าเขาตั้งยังไงนี่คือกระบวนการคืออะไร
อืม ใช่
So we have one camera trap here. So when you set up the camera trap, it's very important you decide like at which height you're setting it up, this range. So unless you have the animals within that range, it will not capture the picture or the video. When we have the camera, we set up everything and we check like all the controls first. So we have already set this up for images plus video. So it captures 3 images and then it starts recording a 10-second video of the animal.
Okay. Yeah.
And once you do it, we need to do something called a walk test. Once like everything's done, what we do is like we lock it up and then we use something called a security box. So we make sure like the animals or even humans can't do any damage to it, and it's protected. Like these are like, they're not that sensitive to like water or anything. So I'm going to set this one for the elephant.
Okay. Okay.
So because elephants are larger, what we are going to do is we're going to use that tree and we're going to set this in a higher level.
เขาให้ชุมชนเป็นคนดูแลเรื่องของกล้องตลอด เป็นคนที่รายงานว่าอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่ เขาบอกว่าเขาสร้างความสัมพันธ์กับพื้นที่กับชุมชนเยอะ เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเขา เพื่อให้เขาปกป้องพื้นที่เหมือนกัน เขาก็ทำงานร่วมกันหมดเลยทั้งชุมชนเอกชนกับรัฐบาลเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มีความเจริญขึ้น
You were telling me in the car that there's actually like, it's not even about the money. Even if you were getting no money at all, you would do this job. What is your passion?
I think as Sri Lankans, we are incredibly blessed to be born in this kind of a beautiful island. We are a biodiversity hotspot. And I think from childhood, everybody is like very much related to the environment. We grew up in these beautiful systems. But down the road, sometimes we disconnect and we
And we forget.
forget the basic things.
Right.
And the minute you start learning about these species, the diversity, you realize how much of a natural heritage that we are a part of. And then suddenly you think about what we are actually doing to protect them. Destruction is very easy, but reviving is not that easy. The only way to like look at an ecosystem in a proper way, I would say, don't look at the individual species. Look at the interactions. Look at the processes.
Ah.
What's that? That's the elephant.
นี่คือพื้นที่ที่เราเข้าไปกับพาวีที่เขาตั้งกล้อง ซึ่งมันดูเหมือนเป็นทางแคบมากเลย แต่เขาดูไปจากเดือนที่ผ่านมา มีสัตว์อะไรเยอะเต็มไปหมดเลย
It's a pangolin.
คุณพาวีเขามี passion ในการทำงานเยอะนี่คือเหตุผลที่ชอบเขามากเลยตอนคุยกับเขารู้สึกว่าเขามีความรักที่ไม่ใช่คนบอกให้รักไม่ใช่มีคนบอกให้ทำแต่นี่คือเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีคนทำมันสำคัญมาก ถ้าเราจะฟื้นฟูธรรมชาติเราก็ต้องปกป้องระบบสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์สายพันธุ์พืชสายพันธุ์ไม้สายพันธุ์สัตว์ฟังก์ชันที่อยู่ในนั้นกระบวนการต่างๆที่อยู่ในนั้นนี่คือสำคัญนะคนไม่ได้เข้าใจเรื่องตรงนี้คนคิดว่าธรรมชาติมันอยู่กันเหมือนต่างคนต่างอยู่แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น
In nature, so if we just leave it alone, maybe something completely strange will come in, because you have to understand that subtleties. By understanding it, you can accelerate. Forests need 100 years to grow back to its old state. We try to do it in 20. Nature needs, sometimes nature needs help.
For it to get back.
คือธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่ให้อะไรกลับคืนมาถ้าไม่มีธรรมชาติก็จะเสียอะไรบางอย่างด้วย แต่ธรรมชาติพืชคือมันอยู่ตั้งแต่ต้นเลยอยู่โดยมันเองแต่การปล่อยให้ธรรมชาติฟื้นฟูเองมันทำไม่ไหว บางทีความสำคัญมันอยู่ที่รัฐบาลและอยู่ที่เอกชนเหมือนกันมันสัมพันธ์กันหมดเลยในระบบนี้ ทุกคนมีหน้าที่หมด